ใหญ่มากดูดิ
ทำทำดีได้ประมาณห้านาที
เปล่าทำดีได้หนึ่ง
เธอจะรีบไปไหนรอเพื่อนฝูงมั้งเด้ เออ
ทำไมอ่ะ
ไปทำหน้าเด้
ก็เก๋แกล้งน้อง
ไม่ได้แกล้ง
ไม่รู้บ้าง
นั่งมาทั้งวันจำไม่ได้หรอ
มันไม่ใช่คันนี้
จะหันหนีทำไมเนี่ย
เฮ้ยน่ามีเราด้วยแหละ เฮ้ย ที่อ่านข่าวกีฬา
พี่เอเวลาอยู่ที่
ชื่ออะไรนะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่แกรมมี่นะ
อ่ะเดี๋ยวไปแกรมมี่ด้วย
นึกว่าฝรั่งมาไปอี
ฝรั่งตาฟ้าเลยนะเนี่ย
วันนั้นมีคนรู้จักเห็นเราจากคลิปน้องเปาบอกให้เปาหนูไม่ได้หาเปา ไปยืนติดคลิปไว้
ที่หนูแหวน
อะไร อะไร
พรุ่งนี้ไปเล่นกีฬาอีกแล้วเอาเจ้โรงเรียนเลิกแล้วเหรอ
ฉันโดดงานมา
อ้าวแล้วหัวหน้าไม่ว่าเหรอ
เออเมื่อกี้คุยใหญ่โทรตามด้วย
จริงปะ
เออปิดเทอมแล้วไงไม่มีอะไรทำก็เลยแบบ เออคิดถึงไง
อ๋อ
คิดถึงคนนู้นอะ
จ้า
<laughs> คิดถึงคนนี้ด้วย
จ้า
ไหนว่าว
ฮะ
ไหนมะ
ไหนไหมเหรอ
ได้ พอแล้วขี้เกียจอ่าน